Tinder ได้จัดงาน Tinder YearInSwipe ชวนเกาะติดเทรนด์มาแรงปี 2519 โดยมีคุณมาริซา ฮอปลีย์ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดของ Tinder รวมถึงมาสเตอร์อลิส ผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์คนดัง ที่มาแนะทริปสายมู เตรียมรับมือความรักสดใสในปีหน้า นอกจากนี้ยังได้ 3 คนโสดวัย Gen Z อย่างคุณแกน คุณบลู และคุณปัน ที่มาร่วมเปิดมุมมองใหม่ๆ ในการใช้ชีวิต และการแสดงออกในแบบของตัวเอง Tinder เผยรายงาน Year in Swipe 2568 ว่า คนโสดรุ่นใหม่กำลังปรับตัวเรื่องความรัก โดยละทิ้งความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน และหันมาทำความเข้าใจกันมากขึ้น ในปี 2569 จะเป็นปีที่คนโสดเปิดใจกว้าง ซื่อสัตย์และมีความฉลาดทางอารมณ์ ทำให้ความสัมพันธ์ไร้ความคลุมเครือ กระแสการมีแฟนเป็นเรื่องน่าอาย สะท้อนว่าคนโสดกำลังนิยามความสัมพันธ์ใหม่ เป็นการแสดงออกถึงตัวตนมากกว่าสถานะ การออกเดทบน Tinder เปลี่ยนไปสู่ความมั่นใจเช่น Clear Coding Hot Take Dating Friend Influence และ Emotional Vibe Coding ซึ่งเน้นความจริงใจและการสื่อสารตรงไปตรงมา เมซา ฮอปลีย์ จาก Tinder กล่าวว่า การออกเดทไม่ควรเป็นเรื่องกดดัน แต่ควรสนุกและซื่อสัตย์ต่อกัน คนโสดกำลังมองหาความสัมพันธ์ที่สบายๆ และสื่อสารความต้องการของตัวเองอย่างชัดเจน เทรนด์การออกเดทปี 2569 เน้นความชัดเจน โดย 64% ของคนโสด ให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์ทางอารมณ์ และ 60% ต้องการการสื่อสารที่ชัดเจน การแสดงความคิดเห็นก็เป็นสิ่งสำคัญ โดย 37% ของคนโสด ระบุว่าค่านิยมร่วมกันจำเป็นในการออกเดท อิทธิพลของเพื่อนสนิทก็มีบทบาท โดย 42% ของคนโสดรุ่นใหม่ บอกว่าเพื่อนมีอิทธิพลต่อการออกเดท และการแสดงอารมณ์และความรู้สึกก็เป็นสิ่งสำคัญ โดย 56% ให้ความสำคัญกับบทสนทนาที่จริงใจ และ 45% ต้องการความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น